นี่จะหาปลื้มใจปกป้องปลายฝนครับ ไปเที่ยวน้ำตกอะไรนะห้วยยางปะ
จะจุด
น้ำตกห้วยยางใช่ไหม
จุด
น้ำตกห้วยยางใช่ไหมปลื้มใจ โอเค วันนี้จะขาซาเล้งไปกับแม่ปิ๊กปลื้มใจครับผมแม่หน่อยของน้องนัทครับผม
ไปที่พัด
โอเค ไปลุยเลย เย้ ตอนนี้รอซาเล้งครับผม ไม่รู้พ่อต้นทำอะไรอยู่ <laughs> จะไปน้ำตกห้วยยางกันครับผมพ่อต้นซ่อมรถอยู่ เดี๋ยวนั้นมันหลุดซาเล้งหลุด <laughs> หน้าตาหล่อเหลาเหมือนดูปกรณ์ลำเลย <laughs> ตอนนี้กำลังจะไปเราซาเล้งครับผม อยู่ห่างบ้านกับ บ้านแม่หน่อยกับพ่อต้นประมาณสองโลนะสองโลใช่ไหมคะ โอเค จะไปน้ำตกห้วยยางกันใช่ไหมคะ กับน้องกับน้องใบเตยครับผม เพื่อน love เขาเพื่อน love เขา เออตอนนี้กำลังจะไปกันนะครับผมโอ้โหไปไหนคะ น้ำตกเหรอคะ
น้ำตก
โอเคซาเล้งไปครับผม ไปลุย กระเป๋าแล้วกระเป๋าแล้ว
แต่หนูสามารถบอกทางให้ได้
ตอนนี้กำลังจะไปกันนะครับผมซาเล้งกับแม่ปิ๊กเย้ๆบ๊ายบายเลยเย้ไปเลยฮอตต้นไปไหนฮอตต้นยังไง
หนูด้วย
เออ
แม่หวยแม่น่ะ คนนี้
ตอนนี้ก็จะพาลูกๆครับ ปลื้มใจปกป้องปลายฝนและน้องใบเตยกับแม่ปิ๊กนั่งซาเล้งกันไปครับผมที่น้ำตกห้วยยางครับผมอ่าตื่นเต้นกันเลยครับนั่งซาเล้งไม่เคยนั่งกันไปเลยลุย ตอนนี้ใกล้ถึงปากทางแล้วนะครับติดตามด้วยนะครับ
ไปฝนใส่ไว้
ถ่ายรูป อ่ะถ่ายรูปกันอ่ะถ่ายรูปอ่ะยกชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อยชูนิ้วอ่ะ หนึ่งสองสาม ตอนนี้ก็จะไปน้ำตกห้วยยางครับประมาณสองกิโลหนึ่ง สองกิโลจุดหนึ่งครับไปเลยลุยเย
ทางนี้เราก็จะเจ้อบ้านย่าหนู
เหรอโอเคโอ้บ้านย่ามีสามเลยเหรอ
ค่ะ
สามเลย
ก็มาสาม
บ้านย่ามีสามคนเลย
ย่ามีสามคนทวดก็มีสามคนเหมือนกันนั่นแหละ
ไปเลย กิโลจุดหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกถนนใหญ่ครับไปที่น้ำตกห้วยยางครับประมาณสองกิโลจากบ้านแม่หน่อยครับสองกิโลจุดหนึ่งครับผมเด็กๆก็นั่งชมวิวกันมีทุ่งนามีวัวมีควายครับผมข้างทางครับไปเลย ไปมาเนาะ เขียนได้นะแม่แน่เลยอ่ะเสียดายอ่ะไม่ได้เอาไปอ่ะ
หนูเคยเข้าไปในวัดด้วยนะ
คัดแยกขยะโอเคครับผมเราต้องรอ
โอ้ย แยกขยะ
เราต้องรอนะครับเราต้องรอ
ฝ่าไปเลย
ต้องรอเอาไม่รอเหรอครับผมไม่รอโอ้เรา
อ้าวคนใน
ไม่รอแล้วครับ
มีเส้นใหญ่เรามีเส้นใหญ่ใช่ไหม
คนในพื้นที่
คนในท้องถิ่นครับผมคนในท้องถิ่นไปได้ครับผมเดี๋ยวสิบ๊ายบาย
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค
อะไรอ่ะ
บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
โอเค ว้าวไกลกับตกยังนะครับเราไป
อะไรอ่ะ แน่นอน
ได้วัดบาทา
เนาะ ข้างนอนไกลมากอะแม่กิน
โอ้ ไปทางไหนครับไปทางไหน
เอ๊ะสิบเอ็ดใช่ไหมหนูพูดผิด หกหกหกสิบสอง
โอเค เอาพี่หน่อยไปนู้น
อันนี้เป็นวัด
เยอะมาก
อ่าตอนนี้ก็จะถึง ป้ายครับผมของน้ำตกกับทางขึ้นนะครับผมตื่นเต้นกันใหญ่เลยอ่าลุยครับผมถึงแล้วครับผม
ฮะตอนนี้โอ้โหมาน้ำตกห้วยยางครับโอเคไหมปลื้มใจสวัสดีแฟนคลับนะครับโอเคเราจะลงไปเที่ยวกันนะครับ นี่ครับผมอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางครับผมใครผ่านมาประจวบคีรีขันธ์ครับผมทับสแกครับห้วยยางครับผ่านมาได้เอามาดูแผนที่ก่อนปลื้มใจคะดูอะไรคะอ่านเป็นไหมคะอ่านเป็นนะครับด่านเก็บเงินนี่เป็นแผนที่นะครับผมใครมาก็ดูก่อนนะครับผม อ่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางคุณแม่ปิด
อ่าแต่ของคน แต่ คนนั้นไม่รู้ว่า
น้ำตก ไอ้โอ้โหเอาไปเร็วไปเลยเอ้ย
อ๋อแต่ที่เป็นเจ็ดเลยเหรอ
ตอนนี้เราไม่ได้เก็บค่าผ่านด่านนะครับผมอ่าเพราะมีแม่หน่อยกับพ่อต้นเป็นคนในพื้นที่นะครับผมคนในพื้นที่จะไม่ได้เสียค่าด่านนะครับผมถ้าคนต่างจังหวัดจะต้องเสียค่าด่านครับผมน้ำตกที่อุทยานศูนย์บริการทุกอย่างครับผมห้องน้ำสะอาดมากอาหารการกินอร่อยครับ เอา วันนี้พ่อแขกกับแม่ปิ๊กก็ลืมเอาใบมา
ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำจะเย็นไหม
โอเคนี่เป็นอนุรักษ์ครับผมสวัสดีครับโอเค สวนอุทยานห้วยยางนี่ครับผมตกห้วยยางเขาจะมีลานกางเต็นท์ให้นะครับผมนี่ครับ สวยมากมีคนกางเต็นท์นอนตรงนี้พักผ่อนหย่อนใจได้ตอนนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ อุทยานชาตินี่อุทยานชาติน้ำตกห้วยยางของพลเก้าครับผมนี่ครับผมท่านเขามาเสด็จ
สวยมาก
แต่ท่าน นี่ผม สุดยอดเลยครับผม นี่ขนลุกเลยขนลุกเลย รอเก้าอุทยานแห่งชาตินี่ครับผมรอสิบครับ มาแม่ปิ๊กปลื้มใจปกป้องไปฝนนะครับแม่หน่อยครับผมกับน้องใบเตยกับน้องเน็ตไปแล้วลุยเลยโอเค ร้านอาหารมีครับทุกอย่างมีครับผม อ่า
เที่ยวค่ะกลัวหลงด้วยเนี่ย
<laughs> ต้องจ้างต้องจ้างคนนำทางไหม <laughs> เอาตรงนี้แหละ โอเคห้วยยางสี่ ห้าม ห้ามนำอาหารทุกชนิดขึ้นไปบริเวณน้ำตกนะครับผมโอเคไหม ห้ามนำขนานแต่แอบแอบไปได้ปะหนี นี่เป็นเป็นบ้านพักใช่ไหมหน่อย นี่หน่อยเป็นบ้านพักไหม อ๋อมีบ้านพักเหรอโอเคโอ้น่าอยู่อ่ะพักด้วยคุณแม่มานั่งเหมือนน้องบ้านพักดีกว่าลูก ห้ามนำอาหารขวดแก้วขึ้นไปในน้ำตกไม่อนุญาตให้คนบนน้ำตก ไม่อนุญาตให้ขึ้นบนน้ำตกหลัง ห้าโมงเย็นครับผมอ่าตอนนี้เด็กกำลังเดินขึ้นไปน้ำตกนะครับ อากาศดีมากเลยนี่สถานีหินแกรนิตครับผมเป็นลานหินมากมายเลย แม่หน่อยบอกว่าแม่หน่อยลืมว่ามีน้ำตกอยู่ห้วยยาง <laughs> แม่หน่อยลืมจริงครับผม ข้างบนมีห้องน้ำไหมไม่มีใช่ไหม ฉี่ธรรมชาติใช่ไหม <laughs> ครับผมพี่ครับผม อ่าศูนย์อนุรักษ์ก็เดินลงมาครับผมไม่รู้ไปไหนมา <laughs> ครับผมอ่าวันหน้าเราต้องขึ้นเขาหลวงซะแล้วอย่างเงี้ย <laughs> มาค่อยๆเดินนะครับคุณลูก โอ้โหอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
อ๋อเหนื่อยมาก
หนีเออเหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยไหม
ใกล้ถึงแล้วครับผมชั้นแรกชั้นแรกมันมีกี่ชั้นครับแม่หน่อย ฮะ ห้าชั้นแต่ชั้นแรกก็ยัง
แต่มี
หอบอยู่โอ้โหฝนไปฝนไปทำไม ไปฝนขึ้นไป ชอบอ่ะฝนชอบไหมครับฝนชอบนะโอ้โอ้โอ้
แต่แต่ที่จริงมันมีถึงชั้นที่หกแต่เขาไม่ให้เล่นถึงชั้นที่หก
เหรอ โอ้ ยวันนี้มี
ไกลอ้วน
มีไกด์นำเที่ยวด้วย
ว่าผาหิน
ไกด์น้องใบเตยครับผมไกด์น้องใบเตยเขาพูดเก่งมากเลยน้องใบเตยเนี่ยพูดเก่งมากเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดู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  โอเคน้องแนทไปไกลเลยนะโอ้โหพี่แนทไปเลย วิ่งไกลเลยพี่แนทโอ้โหสุดยอดเลยแข็งแรงมาก แม่หน่อยไปไหวไหม <laughs> ต้นไม้ใหญ่ครับผม อุดมสมบูรณ์มากครับ นี่ครับผม น้ำตกห้วยยางครับผม ประจวบคีรีขันธ์ อำเภอ ทับสแกครับผม ห้วยยางครับ นี่แม่ปิ๊กกับน้องไปฝนทำอะไรกันเนาะสถานีลิงกังโอ้โห แต่ลิงกังส่วนมากจะออกตอนตอนตอน ตอนเย็นนะครับผมตอนนี้ยังไม่ออกครับผมวันนี้ฟ้าชื้นๆยังไม่เห็นลิงกังสักตัวเลยไม่รู้หายไปไหนครับผมมันอยู่บนต้นไม้เปล่าไม่รู้ อ่าชั้นแรกครับผม โอเคนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะแยะเลย นี่เป็นน้ำตกห้วยยางครับผมอำเภอพระสแกห้องน้ำสะอาดครับผมมีห้องน้ำข้างบนนะครับ ชั้นตกที่หนึ่ง มีอยู่ห้าชั้นนะครับผม มีอยู่ห้าชั้น ตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่แรกครับชั้นแรกครับผม ชั้นแรกนะครับ ตอนนี้เด็กๆไม่รู้อยู่ไหนก็เห็นใหญ่มากเป็นสถานที่อุดมสมบูรณ์มากครับผม นักท่องเที่ยวก็มากันมาทยอยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำสะอาดครับผมใสมาก นี่เดือนกรกฎาคมกุมภากรกฎาคมไม่ใช่ กรกฎาสิงหากันยาตุลาครับ โอเคครับผมนี่ข้างล่างครับผมน้ำตกชั้นแรกสวยมากมีห้าชั้น โอ้ ปกป้องปลื้มใจแม่หน่อยไปนู่น แม่หน่อยแกสวยหน่อยถ่ายรูปให้
ลงตลอดไงมันจะหาย อุ้ม
น้ำตกชั้นนะครับผมน้ำตกห้วยยางชั้นที่สองครับผม กำลังเล่นน้ำสนุกสนานโอ้โห
อ่า ขาก็ปลื้มใจปกป้องปลายฝนน้องใบเตยทั้งแม่หน่อยครับผมแม่ปิ๊กก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผมน้ำเย็นมากใสมากครับผมใครที่สนใจครับมาเที่ยวที่ครับผมน้ำตกห้วยยางครับผมอำเภอสแกนะครับเชิญได้นะครับ
อ่าตอนนี้ก็ขึ้นกันแล้วครับผมเพื่อนก็เยอะแยะเลยคนเที่ยวเยอะแยะเลยอ่าป้าย อ่าตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะครับผม เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยน้ำตกห้วยยางครับผมแค่ชั้นสองนี่ก็สุดยอดละ โอเค อ่าน้ำอาจเย็นแต่เล่นไปเล่นมาก็สนุกครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ปลื้มใจปกป้องปลายฝนครับผมแม่ปิ๊กก็แบกน้องปลายฝนน้องปลื้มใจก็เดินได้ครับโตแล้วปหนึ่งปสองละ อ่าปกป้องอยู่ข้างหลังผมครับ นี่ คนเยอะวันนี้วันหยุด ใครสนใจครับผมอ่าผ่านมาทางใต้นะผมอำเภอทับสแกอำเภออ่าตำบลห้วยยางนะประจวบคีรีขันธ์นะผมน้ำตกห้วยยางสวยมากครับนี่ครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ ฝากด้วยนะครับปลื้มใจปกป้องปลายฝนครับ น้ำตกห้วยยางครับผมจ้าสวัสดีครับน่ารักจังเลย <laughs> นี่ครับผมโอ้มีปลาไหมดูดิเออป้องป้องมีปลาไหมโอ้ยมีแมลงมุมด้วยน้ำใสมากครับผมอ่าเป็นคลองมีบัวด้วยครับต้นไม้ต้นยางต้นใหญ่เลยครับผม อ่าอ่านอนลงอ่านั่งลงอึ๊บโอเคเรียบร้อยครับผมพี่ป้องเย่ ไป ตอนนี้กำลังจะกลับกันนะรอซาเล้งก่อนนะครับผมเพราะต้นไม้ฝนปล่อยๆครับผม วันนี้โอ้โหวันหยุดคนเยอะมากเนี่ยผมโอเค อ่า bye bye ครับผมกดติดตามด้วยนะครับปลื้มใจปกป้องปลายฝนใช่ไหม bye bye หน่อย bye bye แฟนคลับหน่อย bye bye ปลื้มใจครับ bye bye อ่าพ่อต้นมาแล้วซาเล้งมาแล้วครับอ่าเราขึ้นรถเลยเลย
อ้าวทริปเที่ยวน้ำตกห้วยยางก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผมสนุกสนานกันมากเลย ทั้งน้องปลื้มใจปกป้องปลายฝนและน้องใบเตยกับแม่ปิ๊กแม่หน่อยครับ ผมมาบ้านแม่หน่อยกับพ่อต้นอ่าฝากด้วยนะครับปลื้มใจปกป้องปลายฝนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ